ยอมรับ กินนอนไม่ลงหลับตาฝันยังคงร้องไห้ ภาพล่าสุดดวงเดือน จิไธสงค์ ทำใจไม่ได้ สามสิบ ปีไม่เคยห่างสรพงษ์ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงรุ่นใหญ่ที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานมาก สำหรับ ดวงเดือน จิไธสงค์ ภรรยาของสรพงษ์ ชาตรี ที่เพิ่งจากไปอย่างไม่มีวันกลับ ดวงเดือน จิไธสงค์ ดีกรีเป็นถึงนางงามระดับประเทศเลยทีเดียว เธอนั้นได้รับรางวัลมาถึงสองเวทีเลยทีเดียว ถ้าพูดถึงความสวยก็ต้องบอกเลยว่าเขาคนนี้สวยงามไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอน หลังจาก ดวงเดือน จิไธสงค์ ที่ได้รางวัลจากการประกวด ก็ได้เข้ามามีผลงานในวงการบันเทิงและโลดแล่นอยู่นานหลายปี นอกจากความสวยแล้ว เจ้าตัวยังมีรูปร่างและกิริยาที่สง่างามเป็นอย่างมาก ทำให้เธอนั้นกลายเป็นที่รักของหลายๆคนไปเลยทีเดียว และถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านมานานแค่ไหน แต่ความสามารถและความเก่งของเธอคนนี้ยังคงเป็นที่ชื่นชมและชื่นชอบของใครหลายๆคนอยู่ไม่น้อยเลย อย่างที่เราได้ทราบกันดีว่า เธอได้เข้าประตูวิวาห์กับพระเอกตลอดกาลที่สร้างชื่อให้กับวงการบันเทิงบ้านเรามาอย่างยาวนาน นับว่าเป็นคู่ที่เหมาะสม มีทั้งความรักและความหวังดีให้กันเสมอมาอย่างที่เราได้เห็นกันว่า เธอคนนี้เคียงข้างสามีอยู่ตลอด ไม่ว่าจะไปที่ไหน แถมยังละทิ้งความสวยใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย อยู่ที่วัดป่า ซึ่งเป็นวัดที่ทั้งคู่ได้ร่วมกันสร้างและคอยดูแลด้วยตัวเองอยู่เสมอมา เพื่อที่จะสร้างทุนให้กับชาวบ้านรอบสถานที่นั้น โดยทั้งคู่นั้นก็ได้ไปต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมด้วยตัวเองอยู่บ่อยๆ ซึ่งหลายคนที่ได้เจอก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเธอสวยและใจดีมาก ตอนนี้ถึงแม้ว่าจะต้องอยู่ตัวคนเดียว แต่เจ้าตัวก็ต้องบอกเลยว่าเป็นผู้หญิงที่สตรองอีกคนหนึ่ง เพราะเธอคอยจัดการเรื่องต่างๆให้เป็นอย่างดี ยังไงก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับเธอและครอบครัวด้วยอีกทางนะคะ สำหรับ ดวงเดือน จิไธสงค์ ภรรยาคนปัจจุบันสรพงษ์ ชาตรี มีดีกรีเป็นถึงนางงามของสองเวทีใหญ่ระดับประเทศ โดยได้รับรางวัลรองอันดับหนึ่ง มิสไทยแลนด์เวิลด์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า และรองอันดับหนึ่งนางสาวไทย สองพันห้าร้อยสามสิบ อีกทั้งยังเป็นอดีตนักแสดงมากฝีมือ ที่มีผลงานละครสร้างชื่อมากมาย ทั้งนี้ในช่วงที่เธอประกวด มิสไทยแลนด์เวิลด์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า มีดราม่าเกิดขึ้น หลังผลการตัดสินออกมาว่า แสงระวีอัศวรักษ์ เป็นผู้ชนะการประกวด แต่ปรากฏว่ามีนางงามท่านหนึ่งแย่งมงกุฎมาจากแสงระวี นำมาสวมให้ ดวงเดือน จิไธสงค์ ซึ่งได้รองอันดับหนึ่งแทน จากนั้นเธอก็ได้สร้างตำนานรองอันดับหนึ่งบนเวทีนางงามอีกครั้ง หลังเข้าร่วมประกวดนางสาวไทย สองพันห้า ร้อยสามสิบ โดยในปีนั้นชุติมานายนาได้มงกุฎ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสถิติที่ยังไม่มีใครทำได้ กับการได้รองอันดับหนึ่งทั้งสองเวทีใหญ่ระดับประเทศ ด้านสภาพจิตใจดวงเดือนเผยว่ายังคงต้องใช้เวลา มันก็เจ็บนะ สามสิบ กว่าปีที่ใช้ชีวิตร่วมกัน ในวงการก็จะเห็นว่าเราทั้งคู่อยู่ด้วยกันตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นในกองถ่าย มันไม่ใช่ว่าใช้ชีวิตคู่แค่อยู่ที่บ้าน ข้างนอกกองถ่ายเราก็ไปด้วยกันทุกงาน และที่หลวงปู่โตก็จะอยู่ด้วยกันตลอดเสาร์อาทิตย์ มันเหมือนตอนนี้มันขาดคนใดคนหนึ่งไปในร่างกาย แต่ใจมันต้องใช้เวลา